ต้มมาทำไม
ลงทาง
ฮะ
หาทางกลับบ้านกรวดไม่เจอ ลงทางมา
นี่มาทำไมทำไมไม่ไปทำการทำงาน
ไม่มีงานหรอก
ฮะ
ไม่มีงานถ้าแกไปหางานให้ทำให้วิ่งหรอ
เอา เรามาทำไมเนี่ย มาทำไม
เฮ้ยเราไม่สาว
พี่ต้อมชวนมาพี่
ฮะ
ต้อม
เสร็จแล้วบอกงานเอง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ล้างรถไถกับเส
เก็บทางให้เขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ให้กี่เที่ยว ให้กี่เที่ยว
46
46
พี่หลอกผมไปขับรถไถผมรู้พี่หลอกผมเป็นคนรถไถ
โอ้ กะให้ไปกินหินด้วยเนาะ
เออเมื่อกี้นี้อะไรเขาบอกอาทิตย์หนึ่งเนาะหลอกผมไปขับรถไถอีกหลอกผมเป็นคนรถไถไม่พอหลอกผมไปเก็บงานอีก โอ้
เองดวงเองเนาะ
โอ้
ดวงจู
ไปถึงเก็บงานอีกเก็บงานเสร็จไม่พอ คนรถไถกลับบ้านอีก
เอาไปซื้อกับข้าวที่ไหนนี่
ออกไปเมื่อกี้นี่
เออนี่ไม่ต้องแกะหรอก ไปกินเย็นเลย เสร็จอยู่วันนี้ดูเนาะ เสร็จอยู่รถปูนมาสองคันเลย
สองคัน
บอกเมื่อวานก็บอกแล้วว่าต้องพัน
แต่ผมอ่ะไม่เสร็จ
ใช่ไหม
สโลปอีก
ทอยดินขึ้นอีก
ทอยดินขึ้นเยอะหรอ
ก็นั่นแหละ
ที่บล็อกไงพี่
ไหนอ๋อไอ้ที่บล็อกต้องเอาออกบ่
ครับ
ไปทำคืน
ไม่ถ้าแกบอกว่าถ้าเราจะทำก็ทำได้ แกบอกว่าอะไรแบบไหนนะถ้าไว้ให้เขามาปล่อยมาเปิด
ปล่อยให้เขาเปิดก็ได้
อ๋อ แต่ถ้ารถปูนมันแต่เช้าอ่ะเสร็จอยู่เนาะ อันนี้รอรถปูนครับ
คุยเรื่องเล่ลวง มันสง่าไว้สง่าเปลี่ยน
พ่อจะเข้าไปถึงน้องดินเพิ่งขุดมาโปะ
พี่ว่าเข้าไม่ถึงหรอก ตะเลิดด้วยที่เองปูนั่นน่ะ แต่ไปไม่ถึงนู่นหรอก นะรถกระบะมายัง ตบเตียบเลย ไปกินเย็นเลยแค่นี้ก็เตรียมแล้ว นี่อะไร
อันนี้น้ำพริก
นี่เนี่ย
เนี่ย
มันเลือจากถ้วยนั่น
อ๋อเรือจากนี่
ทำไมน้ำเอง
แบ่งน้ำด้วย
ก็ตักเหนือที่นี่
นึกว่าผัดกะเพราปลาหมึก ที่ไหนได้อะน้ำอยู่นี่
ลาสนาย
ลาสนาย
ว่ายังไงปอนบอก ทีหลัง
ข้าวเป็นเสียบ
กินเลยก็ได้
กินเลยกินของ
กินเลย
เนี่ยพี่ดูจะเรามีสาวนะ
เอ้ไปห้าซ่าเหมือน
เมื่อเช้า
จะเรามีสาว
ไหน
โอ้
เอาไหวอ่ะ
พี่จะหาเงินเลย
อู้สุดพอเลย
ข้อมือเลย
โกนหนวดโกนเคราเลย
เออรอดูสาว
เออ
ผมจะดูตบตักเลย
แล้วใส่ถ้วย
เรา
อ้าวไม่พอนี่ไงถาดเนี่ย
นี่ใส่รองเท้านี่มานะ เชื่อไหม ครูเอถามเลย
แต่งตัวเราไปไหน
เนี่ย
ฮะ
แต่งตัวเราไปไหน
ไม่ใช่ได้มาจากไหน
เราได้มาจากไหน
ฮะ
เราได้มา
ก็ซื้อเลยเนาะ เออ
ปกติไม่เคยซื้อเสื้อผ้าไงมีแต่คุยเอซื้อให้ไง
นั่นแหละ
ปกติมีแต่คุยเอซื้อให้ไง
เห็นไอ้ที่พี่ถ่ายผมนั่งกินข้าวใช่ไหม
โอ้
ทักมาหาผมเลยถ่ายรูปรองเท้าให้ดูหน่อยดิ เอ้าอะไรวะ
สาวอะไรซื้อให้เหรอ
อยู่ก็ดูรูปรองเท้า ซื้อเองเนาะ250 บาท
พี่ไม่เคยซื้อหรอปกติมีแต่คุยเอซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรซื้อให้หรอ
เออ นั่นแหละ พี่ไม่เคยซื้อไง
ทำไมแกจะไม่สงสัยแกก็สงสัยตัว
เขาก็เลยสงสัย
แต่งตัวหล่อออกจากบ้านทุกวันเลยวันนี้แต่งตัวหล่อด้วยผิดปกติเลย
โอ้หยับเลยนะ <laughs> ไม่
ของแท้ของแท้
รองเท้านั้นมันขาดไงเดินไป มันหมดอายุแล้วมันขาดมาแล้ว ก็เลยไปซื้อในตลาดบ้านกรวดด้วยนี่ ไอ้ร้านตรงมุมเห็นไหม
อ๋อไอ้ร้านมุมข้างหลังนะ
เออไอ้ตรงมุมนั่นแหละตรงตลาดบ้านกรวดอ่ะ
นั่นแหละในตลาด
ที่ยายนั่นเก็บไม่เต็มอ่ะ ใช่ไหม
ไม่เต็ม
เก็บเป็นอะไรไงแต่ก่อนแกก็ดีๆอยู่ใช่ไหม
เสียสติยังไงไม่รู้
พี่ไปเลือกรองเท้าจนตกใจเลยตะโกนไล่นกบอกออกไป โอ้ตกใจหมดเลย
แกโดนผัวตีมั้งตีจนเสียสติ
ร้านมันติดกัน ไอเรากำลังเลือกซื้อรองเท้าอยู่ตะโกนออกไป เอ้า อะไรวะ
ไม่กลัววะ
เลยถามอดไม่ได้เลยถามไอ้เจ้าของร้านนั้นพี่ ร้านตรงนี้เป็นไร
สติยังไม่ดี
บูดไหมน้อง น้ำพริก
ยังไม่กินเลย
ซื้อเมื่อคืนนะ
พริกอะไร
ไม่บูดนะมั้ง
ไม่บูดหรอน้ำพริกปลา
กินเมื่อกี้อิ่ม
ไม่มีผักขนาดนั้น
นี่ไง
เออนี่ผักลาบเนี่ย
ว่าไม่มีใครกินผัดกะเพราปลาหมึกนะ ผัดกะเพราปลาหมึก
เดี๋ยวอันนั้นปลาบ่อมันแห้งแล้วมันจับตอนไหนก็ได้ เราต้องดูไอ้น้ำไม่น้ำงอนค่อยจับ
โอ้
มันคือผมรักพี่นะ
เราสาวชื่ออะไรเรา สาวชื่ออะไร ฮะ
ไม่รู้จะชื่อสาวอีก
โน
โน่
ลืมว่างนี่กินด้วยกันเมื่อคืนน่ะ
ชื่อส้ม ไอ้ทงเด็กแต่อีส้วม
เฮ้ย
น้องไอ้นัท
ใคร ฮะ
น้องไอ้นัท
นั่นนะ น้องแท้ๆนั่นนะ
น้อง อะไรแต่นัท จันเรานั่งเกรงในห้องเลย
<laughs>
ไม่พูดไม่จาอะไรเงียบ
ไปพูดไปจาเลยวะ
นั่งอย่างนี้แหละ
วะ
เงียบจะเล่าสาวเล่นเล่าให้ก็
เออ <laughs> สาวกินเหล้าได้นะ ฮะ
มันไม่กินมันเมาเบียร์
วะ
มันกินเบียร์กันก่อนแล้วแล้ว
มานั่งเล่นเฉย
มานั่งเล่นเห็นกันเหลาเนาะ
อ๋อไม่เราโกนหนวดโกนเขาเมื่อไหร่
ครับ
โกนหนวดเมื่อไหร่
ก็ที่ ต้องจะไปกัน
ก่อนผมไป
อ๋อโกนอยู่นู่นแล้ว
ก่อนนู้นแล้ว
อืม
มาสาวเห็นหล่อเอ้ยพี่คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
โอ้ เออ
จะได้นั่งกินกันในห้อง3 คน สาวมาจะกระโดดเข้าห้องแล้วมับไม่ไปไหนเลยทีนี้
<laughs>
เอ้ย
เมื่อคืนถึงบ้านกี่ทุ่ม4 ทุ่มกว่า
4 ทุ่มกว่านี่มาตั้งแต่มาจากนู่นมาถึงกี่ทุ่ม2-3 ทุ่ม มาถึงบ่ายทุ่ม 2 ทุ่ม มันวันจันทร์กลัวออกเช้ากลัวด่านสะเดา
ไม่มีหรอก มันทำถนนไม่มีหรอก
ก็เลยออกมาเลย บอกพี่ดิดไงออกมา ทงกำลังรถอยู่บ้านแหละ
ยังมันเอาไอ้นั่นมานะ
ทางลมอะไรยังไม่เอาลง
ทางลม
ทางลมก็สายขาดหัก <laughs> ยกมันปิ้น
เอาอะไรยก
เอาโซ่พี่ดิด
เอาทำไมไม่ลากใส่บุ้งกีเลย
นะ
ลากเข้าบุ้งกีเลย
ดูแล้วเอาโซ่แล้วเกาะคล้องขึ้น
เกาะมันก็อย่างนี้เลยใช่ไหม
มันโดนให้มันล้มไปโดนสาย
พี่มีแต่ลากใส่เข้าบุ้งกีเลย อ่ะเอเอาข้าวไปนี่ เอาเลยตักเอา นี่ช้อนใส่เอา
ดีไม่ดีได้ไปทางเห็นรอบหน้าได้ไปเอาดินที่กั้นที่บล็อกน้ำออกอีก
ฮะ
เอาที่เขาบล็อกไปอ่ะเห็นไหมหน้าข้างล่าง
ไม่ใช่เข้าไว้แค่นั้นบอก
เฮ้ยแกว่าจะเอาออกหมดแล้ว เรา slope แกยังไม่ได้ดึง slope ให้พี่เลยไง
บอก
แกเราดึง slope แล้วก็ ปีใหม่แกจะย้ายรถเข้าบ้านถ้าแกย้ายรถเข้าบ้าน
อ๋อ
ก็จะย้ายไปบ้าน แกก็เลยว่า เดี๋ยว ดึง slope ดึงอะไรเสร็จเดี๋ยวเราดูกันว่าถ้าเขาให้ย้ายรถเข้าบ้านกันหลังปีใหม่นั่นแหละได้ไปทอนหิน
โอ้รถปูนไหมไม่ยอมมาเลย
บ่ายตามอีกมั้ง
โอ้ตายเลย นี่ช่างเนาะเขาไม่กินข้าวกันบอกยังไง เขาห่อข้าวมาบ่
อ๋อ
อ๋อ
เขากินในท่อนั่นแหละ
กินในท่อ
บ่ โอ้
อุ้ยพูด
กินในท่อเลย
ถึงท่อเห็นไอ้แต้มลงคลิปไหมคนท่ออ่ะ
หึ
ตาคนนั้นอ่ะแก อยู่แต่ในท่อแหละ
นี่ที่ไหน
แก เนี่ยที่ผมไปวิ่งอยู่โรงกัญชานะ
อ๋อ
ตรงสระที่เบยทองไปวิ่งปีที่แล้วน่ะ
อืม
ตรงนั้นแกไปอยู่ตรงท่อน่ะอยู่ในท่อแกไม่เคยไปเข้าบ้านไม่เคยอยู่บ้านนะ
อืม
งูเหลือม ไปจับงูเหลือมมาดองไว้เต็มนั่นแหละ
บ่
งูเหลือมเป็นตัวใหญ่ขนาดนี้
ดองอะไร ดองอะไร
ฮะ
ดองอะไร
ดองไว้เฉยๆเนี่ยแกเป็นคนแบบเหมือนคนไม่เต็มน่ะ
นี่
แกอยู่แต่ในท่อ
อ๋อ
ทำแพอยู่ในท่อนอนน่ะน้ำมาแกก็ไม่จมน้ำแกนอนอยู่ในท่อนะ
เฮ้ย จริงเหรอ
เนี่ย ถามเลยถามบ่อยถามอะไรดีวะ ผมที่แรกผมก็ไม่เชื่อพากันเดินไปดูไอ้แต้มลงคลิปอยู่ เสียตาลไปนั่งเล่น
อืม
แต่ก็ไม่ใช่แกคนไม่เต็มนะแกแค่เต็มแกคุยกันรู้เรื่องอะไรรู้เรื่อง
อืม
แกชอบอยู่อย่างนั้นนะแก มี
เคยไม่มีอ่ะ
เสาะกันนั่นน่ะ เสาะกันนั่นแกเพิ่งหลุด
อืม ผมที่มันพันกันนะ
ผมที่มันไป
เหมือนฤาษีปล่อย
นั่นแหละ เพิ่งหลุด แต่แกเป็นคนที่แบบ เป็นคนมันชอบงูอ่ะ
กินข้าวกันครับพี่น้องมาเด้อกินข้าวด้วยกันครับ
จับงูจับอะไรมาดองไว้
เหรอ